ครับขอบคุณไปยังท่านนายอำเภอ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทั้งท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ฝากผลงานการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง การแสดงค่ำคืนนี้ จากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย คำพูดใด วาจาใด กิริยาใด หากไม่เหมาะสมต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อ จากนี้ขอ เอฟ ซี แฟนคลับครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ขออนุญาตอวยพรครับ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดหวังสิ่งที่ทำให้พวกเราไม่สบายใจ สิ่งใดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ก็ขอให้หายไปกับปีเก่าเด้อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพร้อมกับปีใหม่ เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาครับผม คิดเงินขอให้เป็นเงินครับคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใด ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมาเอาบุญ
แม่เบิดแล้วบ่เนี่ย
ก็ขอให้ได้บุญกลับบานอายุมั่นขวัญยืนหายทุกข์หายโศกหายพยาโรคา บนเวทีของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อแรกเดินทางเปิดทำการแสดงต่ออยู่ทางจังหวัดลพบุรี สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีนี้ ขอบคุณทุกๆมาลัยน้ำใจนะครับขอบคุณน้ำใจไมตรี เอฟ ซี มิตรภาพดีๆจาก แฟนๆให้กับพวกเรา ท้ายสุดนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนกับทุกศิลปินของเราเข้ามา ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอ้าลูกอมจั่งใดจั่งสิหวานตา
บ้านแบบบ้านแบบนี้เลย
<laughs>
บ้านขึ้นตามเลยดี
อุ๊ย
มือพาไปหาหมอจอเบาหวาน เบาหวานกินตาแล้ว
อันเอามานอนอีกป้านั่นต้องไปกินมาเอาเสียขึ้นรถ
เก็บขึ้นรถเราตั่ว เพิ่นไว้เทิงร้านเราแหม <chuckles>
พ่อเอิ้นกรรมการ ว้าววันนี้ใส่ชุดคู่ นี่ไงน้องถือตะกร้าสีฟ้า
เอา ร้องเพลงแล้วบัดเนี่ยพระเอกอะ
เอาตรงว่าจบ อยู่จบไปตั้งนานแล้ว เอาตรงว่าจบ
ขี่รีบลงบ่ลูก ขี่รีบลงบ่เนี่ยเพิ่นมีรีโมทอยู่เนี่ย
เออ
โอ้โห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 
ขาน้องนี่ขาน้องนี่ ขาน้องนี่
แม่ไปอีหลีบ่เนี่ย โอ๊ย
เออ
เออเลิศเลิศเลิศ
เอาขึ้นไหมเอา
<laughs> เออ <laughs>
ห่วยแล้วสิทายแล้วห้อยหลีบ่ล่ะ
เราจะให้มาอีหลีบ่ ถ่ายแล้วเนาะเพิ่นเอิ้นเราเนาะ <laughs> เราสิถ่ายนำเฮาอีหลีบ่ล่ะว่าซั่นกะ
ถ่ายรูปหนูคนเดียวพี่จะเอาไปฝากแม่ว่าสั่น ถ่ายรูปหนูคนเดียวเอมินหันไปก่อน แอดมินออกไปแอดมินออกไปถ่ายคลิปไปฝากแม่เพิ่นน้ำแม่แม่ไอ้เรามาหาหนูอีหลีได้อจ้า
อุ๊ย <laughs>
ไม่ได้มาสิเขากล้ำเด้ล่ะ ไม่ได้มาสิเขาน้ำเด้
บอกแม่ได้ว่าแม่ละไอ้มาหาเรา
ดีนะเราตัวเล็ก
ไม่เห็นแม่เห็นแม่เหมือนเดิมเมื่อกี้
บ่ฮึ เหรออุ๊ย
เห็นแม่อยู่ ถ้าอยู่คนละฝั่งเลยป่ะคะนะ
อุตส่าห์ <laughs>
ไอ้มาเบิ่งหลายอีหลี
โอ้แบบนี้ก็ได้ติ
แบบนี้ก็ได้เช็คซื้อเด้ไอ้แล้วต้องเอาไปเช็คซื้อกับแม่
<laughs> โอ้
เดี๋ยวแม่บอกว่าเอ้ยไปหาน้องอุ๋งอิ๋งจริงหรือเปล่านี่มีหลักฐานละ
โอ้ได้รับคำยืนยันจากอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ
เพราะว่าถ่ายรูปไปไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปแล้ว
แม่นเห็นหน้าอุ๋งอิ๋งไปแล้วป๊าดเจ้าคือพิเศษแท้ ป๊าดเจ้าคือดีแท้ได้คลิปอุ๋งอิ๋งพร้อมแหม
คุณถามมาสั่นก็บ่ได้ได้แม่
เออ โบ้ ทางพู้นก็ปังเด้อ พู้นน่ะ
พี่ออกพี่ออกพี่ออก
พี่อ๊อฟเราอะ พี่อ๊อฟเราอะ ป๊าด
เอา
เพิ่นก็เหลือหลายอยู่เดะน่ะเนาะ
อันนี้ไม่ได้ลงอีกสามบอลลูน
ว่าเพิ่นฟังลำบ่เป็นน่ะ
นี่แม่
เพิ่นก็อยู่หลายอยู่เดะ
หลายหลายเพิ่นนั่งเบิ่งเนาะ
อือ เพิ่นนั่งเบิ่งแบบเรียบร้อย เตะ เต้นเป็นหย่อมหย่อม
ยอมจริง
แต่ว่าพี่เจแบบเลิศมากเลยพี่เจมาหาอุ๋งอิ๋งตอนแบบดึก
เต้นเป็นหย่อมหย่อม นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ๆเราเจอกันที่ลพบุรี
ๆลพบุรีสองวันเลย
แม่นบ่
แม่นแม่
สองวันติ โอ้
ไอ้แปดกับเก้าวันที่สี่พ่อก็เดินทางเข้ามา
วัดอะไรนะไม่ได้ที่ไปหาลีวัด
อ๋อ ฮะ ไปหาลิง
ไปหาลิง
โอ้ ซื้ออาหารไปให้มันนำเนาะ
รอน้องอุ๋งอิ๋งอยู่
โอ้
ขอหน่อยขอหน่อย
ได้จ้า
นี่ปกตินะเสียแค่สองสามร้อยวันนี้เสียตั้งพันสามคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
ปกตินะไปไปเพชรบูรณ์ไปอะไรไปตามสาวน้อยเพชรแพงเสียให้องค์อิงประมาณสองสามร้อยวันนี้เสียพันสามไม่
คุณผู้ชม
อ่า
เคยได้รูปมาน้อง
มัน <laughs>
คุณคุณคุณน้องดารามาตรงนี้หน่อย คุณน้องดาราคนดัง
ไม่ไม่กระเป๋าพี่เก็บให้อะไรนะ
สิบ่ได้เสียอีกติจ้า
จะเอาไปลง วันนี้พันสามอ่ะ
สิบ่ได้เสียอีกติจ้าถ่ายอีกรอบหนึ่งน่ะ
ไปไปไปเสียให้ใครคะ
ก็น้ององค์อิงเนี่ยใบร้อยน่ะแจกสนั่นเลย
ว่าอยู่คือตื่น แม่น้อยปลุกว่าซั้น
อ๋อ
เกียซะได้ปล่อยถิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห่ออะไรบ้างนะครับ
ไว้นี่เนาะ
ฮะ
น้องเขาตื่นแล้ว
กระเป๋าพี่ห่ออะไรบ้างนะ
อ๋อไม่เขาฝากไว้เดี๋ยวแอบไว้ก่อน
แม่แม่อันที่ต้องแอบนะขวดหรือเปล่า
อาทิตย์ต้องแอบคือขวด
น้อง ดาราต้องมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
อาทิตย์ต้องแอบคือขวดพี่
บ่มันสิเสีย
อ๋อ
มัน โอ้
อันนั้นวันนี้ไม่พนเอาว่าขวดไปโอ๊ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บ่ เลาย้านมันเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกมีบันทึกก่อนบันทึกก่อนอย่ารีบคุณผู้ชม
ไม่รีบค่ะคุณผู้ชม เรารอได้ค่ะ
คุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเราทำธุระเสร็จแล้วเราเรียบร้อยแล้วเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะเราไม่รีบ
เดี๋ยวนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เจ้าชายชลวันพามาพบดาราตัวจริงเลยน้อง
เจ้าชายชาละวัน
น้ององค์อิง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคุณผู้ชมเนี่ยตัวจริงเลยอ่ะน้อง
อืม ตัวจริง
ไม่ต้องติดตามเขาหรอกเพราะเขาเขาคนติดตามเขาเยอะแล้วทั่วประเทศเมือง
ดิ้นได้
เอาไม่ต้อง
ไทย
เอาเอา
ติดตามเหมือนกันนะคะเจ้าชาย
อ๋อติดตามติดตาม
ติดตาม
สาร
ช่อง
ติดตาม
วันนะคะ
ทางไหนช่องทางไหน
ติดตาม
ไป
ช่องทางไหน ช่องทางไหนน้องอ่าน้อง
ช่องทางเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ แล้วก็ อัน YouTube ช่อง YouTube พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง Official ค่ะ แล้วก็ติดตามได้ทุกช่องทางของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
เออดาราดาราน้ององค์อิงตัวจริงคุณผู้ชมทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับฝากติดตามน้ององค์อิงด้วยนะ
มาพี่น้องคุณผู้ชม
ตัวอุ๊ย
ครับ
ขอโทษ
รักที่สุดนะผมมาเอฟ
ตัวจริงดิ้นดิ้นดิ้นได้นะคะ
ซีจากพิจิตรนะ เสียไปพันสามเลยต้องทำงานวันละร้อยห้าสิบล้างจานวันละร้อยห้าสิบนะเนี่ยแล้วก็จะได้พันสามน้ององค์อิงรู้ไหม
เสียไปพันสาม
รักที่สุดรักที่สุดฝากคุณผู้ชมทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่ติดตามเจ้าชายชลวันเมืองพิจิตรแล้วก็ให้ติดตามน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับอุ๋
คนบอกให้แล้วจะเป็นดีให้ ปกติคลิปเงียบ
เออเนาะ
งอิงเพชรบ้านแพงเท่านั้นครับผ ม
เออ ครบแล้วบัดเนี่ยเราอะ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้บอกแล้วแม่
เอาพี่คนนี้ก่อนนี่เพิ่นกลับมา
เอาอัน พี่บ่บอก
หาน้อง กันได้นี่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อย
ติดตามเสมอ
ไม่มีคำพูดแล้ว
เขาพูดไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ดูเพจดูอะไรตลอดบ้าน
พูดหมดแล้วไอ้ชิบหายเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย
อะไรเขาไลฟ์สดหรืออะไรอ่ะ
ไลฟ์สดไง
เปล่าเปล่าค่ะคลิปเฉยๆ
คุณผู้ชมคุณผู้ชม ศิลปินดาราตัวจริงเลยผมมาจากพิจิตรนะเนี่ยมาพิจิตรนะเนี่ย
ปกติเราเจอกันที่ไหนคะแม่
ไปทั่วจ้ากรุงเทพก็ไปชลบุรี
แม่ของใคร
ใครไหมนั่น
อุ้ยอย่า
ไม่เคยเชื่อเลย
อย่าพูดสิ
ไม่เคยเชื่อองค์อย่างเงี้ยเตี้ยอย่างเงี้ยอุ้ย
ไม่ใช่เออ
ตัวเท่านี้แหละค่ะ เพราะว่าอ่านลูกสาวใส่ตึก
รักน้องถ้าไม่รักน้องแล้ว เออลูกสาวใส่ตึก
ลงมาดูตึกกันดิ
เลาย้านแต่อันนั้นเลาหายเดะ
เอออย่าพูด
เบิ้งนั่นนะ
แม่แม่อย่าลืมขวดนะแม่
ขนาดกูไม่ได้ใส่กูยังดาวถูกอะ
นะ เออ
ถ่ายรูปรูปถ่ายรูป
อย่าไปรบกวนเขาให้เขาพักผ่อนอย่าไปรบกวนเขาไป
ถามเลาดูว่าเลา
นักร้อง
ไปได้แล้ว
ฟังหมอลำรู้เรื่องบ่
สาวหน้าสิง
ถามว่าจั่งใด
โอ้เองเออหน้าสิงเออ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง อ่ะจะให้พูดใหม่ไหม ถ้าพูดใหม่เธอยังงอนฉันไม่ได้นะ
แม่
ไม่หนูไม่งอนแม่
เป็นปุ่มเป็นพวง
เออไม่งอน
พูดอะไร
นักร้องสาวหน้าลิง
พี่พี่พี่อันนี้แม่
ฮะ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ
อันนี้แม่
เออ
ฟังลำฟังลำหูเรื่องไหมครับเนี่ย
ใจแม่
เออใช่
ไม่รู้คนเป็นคนใต้คนสุราษฎร์ธานีแต่ชอบอุ๋งอิงร้อง
อ๋อคนใต้ อืม
กับบอสโจและบอสโจไม่มาเลยไอ้จบเท่ๆอ่ะ
จบไอ้จบ
จบเท่
จบเลย
บอสโจอ่ะ นี่ขายอ้อนะไปดูต้องสามรอบ
ว้าวขอบคุณครับ
ไปดูที่ฟิวเจอร์รังสิตหลอม
เออ
พิจิตรหลอมเสียนทันพิโลก
เออ
สามรอบพี่เห็นคนนี้ไหมในเรื่องอ่ะ
โอ้ยหนูไม่รู้หรอกใครครับพี่เพราะจำไม่ได้เพราะเราไม่รู้ใคร
เปิดขึ้นมาเห็นงอนต่อเลย
งอนต่อ
อ๋อคนนี้เขาเล่นด้วยเหรอ
คู่กันเลยนี่
เออเราก็ไม่รู้
ต้องกลับไปดูใหม่แล้วนะคะเนี่ย
ต้องไปดูรอบสี่อีกเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เขาออกลงแล้ว
บอสโจอยู่ไหนขอบัตรได้ไหมบอสโจ
ดูใน ดูใน TrueVisions Now ได้นะคะ ใครยังไม่ดูหนังคายอ้อนะคะเข้าไป
เออเออ
เออเออ
ดูได้ในแอป TrueVisions Now นะคะทุกคน
เล่นหนัง
อ๋อทีนี้ไม่
หรือว่า
กลางแปลง
ต้องเสียบัตร
หนัง
ทั่วประเทศ
แล้วใช่ไหม
หนังกลางแปลงก็มี
อ๋อนี่ไม่ต้องเสียบัตรแล้ว
แม่นจ้ะ
ไม่ต้องเสียบัตรแล้วไปดูใน TrueVisions Now
แล้วเล่นไหม เนี่ยว่าสวยเหมือนดาราเลยเนาะสวยไหม
หนูเล่นเป็นไอ
อุ๊ย
ดูดูดูท่าเอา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 ท่า
คนที่ตาแดงๆไง
เออนี่
เอ
อ๋อ
หนูเล่น
โอ๊ยแล้วมัน
อ
ท่านี้แหละ
จำไม่ได้มันไม่ได้แต่งอ่ะ
จำ <laughs>
อืม
มันก็นึกไม่ออกไง
อ๋อ บักอย่างแรง อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่อ๋อแต่เราเรานึกไม่ออกเพราะตอนนี้เขาสวยคุณผู้ชมตอนนี้เขาสวย
อ่าอ่า
แล้วอ๋อแสดงว่าตอนนั้นเขา
แต่ว่าถ้าตอนเป็นอะไรหน้าแดงๆไม่รู้เลยคุณพี่ผู้ชายเราก็จำไม่ได้คุณพี่ผู้หญิง
หนูเล่นเป็นคนที่ตาแดงๆอ่ะ
ตาแดงๆโอ้ยสรุปคือต้องย้อนไปดูรอบสี่เหรอ
ผีตาแดงอะ ใช่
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 ใช่ค่ะ
ใช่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 
ใช่
<chuckles>
นี่สามรอบไปแล้วคือไม่รู้
ไม่รู้ใครเป็นใครใช่ไหม
รู้จัก มันไม่รู้เลยก็รู้จักเนี่ยรู้จักแต่
รู้จักน้องอุ๋งอิงพี่
เราหนาหักเนาะ
องค์เอง
ใช่
ออ
กับบอสไง
พูดพูดดีพูดเก่งด้วย
เออ เลาเว้าให้คลิปเราจนว่ายาวแล้วน่ะ
แล้วนี่คุณพี่ชื่ออะไรคุณพี่ชื่ออะไรรบกวนสิ
เลย แยกกันทำเราเลยจริงๆนะ
ฮะ
มอร์นิ่ง
หมอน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 สามเหลี่ยมหมอนอิงนะแม่
เออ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 เดี๋ยวต้องอัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปลงช่องไง
อัดก่อน ช่องอะไรนะคะ
เจ้าชายชลวัน
นั่น
เจ้าชายสารวัตร
ป๊าด เจ้าคือดีแท้ได้โพรโมตช่องเจ้าพร้อม
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยขายอ้อผมไปดูมาสามรอบแล้วสรุปกูต้องไปดูรอบสี่เดี๋ยวครับ
เพราะว่ายังไม่เห็นคนนี้
เอาคนนี้เล่นแสดงเป็นอะไรพูด พูด โอ้ยอยากเปิดขาสองได้ไหม
อ่ะ พี่ไปดูดีๆหนูขึ้นมาก่อนโลโก้คำว่าคายอ้ออีกมีหน้าหนูขึ้นก่อนเลยหน้าพี่หมอนอิงขึ้นก่อนเลย
ตอนนี้เขาสวยคุณผู้ชม ตอนนี้เขาสวย ผมผมเลย
ใช่
เอาโอเคครับมืออื่น
จำเขาไม่ได้เพราะว่าเขา สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเป็นหมอลำดาราคุณผู้ชมเนี่ยเขาเป็น
ค่ำนี้เจอกันอยู่ที่ พัฒนานิคม
ดาราแท้ๆเลยนะ
นะครับพัฒนานิคมพ่อกันครับ
ใช่เป็นดาราปลอมตัว
เป็นดา
ลพบุรี
มา
เออก็
ครับ
เขาเป็นอีตาแดงมายังไม่รู้
กลุ่มปิดกลุ่มอย่างก็บ่มีดอกบัดนี้หรือ
สรุปคือกู
บ่มีแล้ว
บ่ได้ขายเลยบัดนี้
ต้องเสียรอบสี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ได้ขายยังเล่นไปแล้ว
เออ
บอสโจอยู่ไหน ขอค่าบัตรรอบสี่เนี่ย
มวนไหล
ไม่ดูฟรีด้วยจะไปดูที่โรง
ว่าดีเลย
ไปภาคสองครับ รอดูภาคสอง
พูดไปหน่อย
ไม่ค่อยมีอะไร
ภาคหนึ่งยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครจะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ